สวัสดีค่ะ Bhaewow เว้าความรู้คู่สุขภาพ วันนี้ก็จะมาพูดถึงฮีรูดอยกันนะคะ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าตัวฮีรูดอยเนี่ยมันต่างกันยังไง มีทั้งกล่องสีแดงแล้วก็กล่องสีน้ำเงินเข้ม วันนี้เราจะมาพูดถึงความต่างของทั้งสองตัวนี้กันนะคะ ตัวฮีรูดอยนะคะ เขาก็จะมีทั้งหลอดสีแดงแล้วก็หลอดสีน้ำเงินเข้มนะคะ หรือว่าสีม่วง โดยตัวยานะคะ เขาจะประกอบด้วยตัวยา mucopolysaccharide polysulfate นะคะ หรือว่ามีชื่อย่อว่า เอ็ม พี เอส นะคะ โดยตัว เอ็ม พี เอส นะคะ เขาก็จะมีคุณสมบัติในการต้านการอักเสบ และลดการเกิดลิ่มเลือดในหลอดเลือดเส้นเล็กได้นะคะ และยังมีคุณสมบัติช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเนื้อเยื่อโดยรอบนะคะ ก็จะไปเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวบริเวณนั้นด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ตัว เอ็ม พี เอส เนี่ยเขาก็จะไปช่วยลดอาการบวมบริเวณแผล โดยไปช่วยลดสารคัดหลั่ง แล้วก็ลดการอักเสบใต้ผิวหนังนะคะ ก็จะทำให้มีการไหลเวียนของเลือดเนี่ยได้ดีขึ้นนะคะ ก็จะส่งผลให้แผลเนี่ยหายเร็วขึ้นนะคะ และด้วยคุณสมบัติที่ไปเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ เขาก็ยังสามารถช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นในกรณีที่เกิดผิวไหม้แดดได้อีกด้วยนะคะ วิธีใช้ตัวฮีรูดอยนะคะ ก็จะใช้วันละสองครั้งเช้าเย็นนะคะ เป็นเวลานานอย่างน้อยประมาณสี่สัปดาห์นะคะ แล้วความแตกต่างระหว่างฮีรูดอยกล่องสีแดงและกล่องสีน้ำเงินเข้มแตกต่างกันยังไงนะคะ ตัวฮีรูดอยกล่องสีแดงนะคะ เขาจะประกอบด้วยตัวยา เอ็ม พี เอส นะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนตัวฮีรูดอยกล่องสีน้ำเงินเข้มนะคะ เขาจะประกอบด้วยตัวยา เอ็ม พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งตัวกล่องสีน้ำเงินเข้มนะคะ เขาจะมีความเข้มข้นมากกว่าตัวกล่องสีแดงนะคะ แล้วฮีรูดอยกล่องสีแดงและกล่องสีน้ำเงินเข้มแตกต่างกันยังไงนะคะ ตัวฮีรูดอยกล่องสีแดงและกล่องสีน้ำเงินเข้มนะคะ เขาจะมีตัวยาเดียวกันที่ชื่อว่า mucopolysaccharide polysulfate ซึ่งจะใช้ในกรณีเส้นเลือดขอด ลดอาการปวดจากเส้นเลือดขอด ลดผิวไหม้แดด ลดอาการฟกช้ำ อาการห่อเลือดได้นะคะ ซึ่งตัวฮีรูดอยกล่องสีแดงนะคะ เขาก็จะมีความเข้มข้นน้อยกว่าตัวฮีรูดอยกล่องสีน้ำเงินเข้มนะคะ ดังนั้นเนี่ยตัวฮีรูดอยกล่องสีแดงเนี่ยก็จะแนะนำให้ใช้กับผิวที่ไม่หนามากนะคะ แล้วก็มีรอยโรคไม่นานมาก ไม่นูนมากนะคะ ส่วนตัวฮีรูดอยกล่องสีน้ำเงินเข้มนะคะ เขาจะมีความเข้มข้นมากกว่านะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะแนะนำให้ใช้กับผิวที่มีความหนามากกว่า แล้วก็มีความนูนมากกว่านะคะ หรือว่าจะใช้กับผิวที่มีรอยโรคมานานมากกว่านะคะ ตัวฮีรูดอยสามารถใช้กับรอยสิวได้ไหมนะคะ ตัวฮีรูดอยเนี่ยก็สามารถใช้กับรอยสิวได้นะคะ โดยเฉพาะรอยสิวที่มีการบีบ มีการเค้น ทำให้เกิดจ้ำเลือดหรือว่ารอยดำใต้ผิวหนังนะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้กับรอยสิวได้ โดยวิธีใช้นะคะ ก็แนะนำให้ใช้หลังจากที่แผลหายปิดสนิทดีแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเราทาไปตอนที่แผลยังปิดไม่สนิทนะคะ ก็จะทำให้เกิดแผลดำได้นะคะ แต่ถ้าให้ดีนะคะ สำหรับรอยสิวเนี่ย ก็จะแนะนำเป็นตัวฮีรูสกาโพสแอคเน่มากกว่านะคะ ใช้ฮีรูดอยแล้วสามารถช่วยลดแผลเป็นที่เป็นลักษณะแผลนูนได้ไหมนะคะสำหรับแผลใหม่ที่ปิดสนิทดีแล้วนะคะ เราใช้ทันทีหลังจากที่แผลปิดสนิทแล้วนะคะ ก็อาจจะช่วยลดแผลนูนได้นะคะสำหรับแผลเก่าที่มีลักษณะเป็นคีลอยด์หรือว่ามีลักษณะนูนนะคะ ก็อาจจะช่วยลดขนาดแผลได้เล็กน้อยนะคะ แต่จะทำให้แผลที่เป็นลักษณะคีลอยด์หรือว่าแผลนูนเนี่ยมีความอ่อนนุ่มลงมากกว่านะคะดังนั้นแผลเก่าที่เป็นคีลอยด์หรือว่ามีลักษณะที่นูนมากนะคะ ก็อาจจะต้องปรึกษาแพทย์เพื่อรักษาด้วยวิธีอื่นร่วมด้วยนะคะ ตัวฮีรูดอยนะคะ จะเริ่มเห็นผลเมื่อใช้ยาไปแล้วอย่างน้อย สองถึงสี่ สัปดาห์นะคะ และจะเห็นผลได้ดีเมื่อเราใช้ทันทีหลังจากที่แผลปิดสนิทดีแล้วนะคะ เราก็แนะนำให้ทาอย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อวันนะคะถ้าหากใช้ยาตามระยะเวลานี้แล้วไม่ดีขึ้นนะคะ ก็แนะนำให้ลองเปลี่ยนยาหรือว่าใช้วิธีอื่นร่วมด้วยนะคะ ทางนี้การตอบสนองต่อยาของแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพผิวแล้วก็การตอบสนองของแต่ละคนด้วยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ